นั่นนายเลยแฮร์รี่ใช่ฉันเอง อืม สวัสดีพี่น้องด้วยนะครับ
กับปากเขมร
กับปากเขมรพ่อมึงเถอะไม่ใช่กับปากเขมรน้อง
สวัสดีค่ะวันนี้คอสเป็นแฮร์รี่หรอคะแฮร์รี่แม่ไกวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอี้ย ชาวบ้านบางระจันเวอร์ชั่นแฮร์รี่พอตเตอร์ วันนี้คอสเป็นพนักงานเทศบาลจบการศึกษาหรอครับ
ไม่ใช่เทศบาลจบการศึกษาครับ
วันนี้แต่งเป็นตัวอะไรครับหรือหมดมุกเอาวิกมาใส่ให้ดูมีอะไร แสกกลางแต่คางแยก ถ้าเราให้แฟนนอนตักแล้วน้องชายตื่นเราสามารถจับคอวอาได้ไหมครับถือว่าผมเป็นพี่ดีไหม
ถือว่าทำทำได้ครับกรณีนี้ถือว่าเลยตามเลยนะครับอ๋อโดเบาได้ครับแก้แล้วครับ
เหลี่ยมแฟนลีเวอร์แต่ทำเนียนนายทองเหม็นจบการศึกษา ฉันรอนรอนวิสลี่นายหลักฉันแฮร์รี่แฮร์รี่แม็กไกวสองต่อหนึ่ง
นายต้องหมิน นายต้องหมินจบการศึกษา
แต่งแฮร์รี่แค่เล่นงูกูขอด่าเด็กโปกที่ป่วนไลฟ์เมื่อวานหน่อยอีคอสเพลย์ไม่ลงทุนอีตัวเหม็นเปรี้ยวอีเต่าแซมมี่
เดี๋ยวนะ มึงด่าคอสเพลย์ยังไงวะน้อง
ไม่อยากให้ใครรู้เลยว่าดูลุงเอไอ
เออกูก็อายที่พวกมึงมาดูกูเหมือนกันไอ้
แฮร์รี่ย้ายรอยแผลเป็นมาตรงคางหรอครับ แฮร์รี่ไพรวัน
ไม่ใช่แฮร์รี่ไพวันนะครับน้องมึงอย่ารั่วเถอะแฮร์รี่ไพวัน
ผ้าคลุมร่องฮี
เนาะ เดี๋ยวเขามีเขามีแต่ผ้าคลุมล่องหน
คุณตาปัญญา
นี่ทวงแบบนี้มึงเอาไปคลุมล่อง อ่าของแฮร์รี่เขามีผ้าคลุมล่องหนของกูเอาไปคลุมล่อง
โพสใหม่มาละค่ะแฮร์รี่ค่ะโยนแถวไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะมาเข้าปากองค์บากเข้าสิงเลยค่ะ
มึงนั่นแหละมาเขาปากองค์บากเขาสิงอีเหี้ย
แฮร์รี่ร่ายคาถาเดลนีเอสเปรตโตหนึ่งต่อศูนย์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 นนเอไปเก็บขยะหน้าบ้านผมด้วยนะครับ
อ่าลุงเอไม่ใช่เทศบาลนะครับน้องจะเสกพวกมึงให้หมดเลยนะไอ้เหี้ยเสกให้หำกู
และนี่เขาคือเซอร์ทุยพาวเดอร์แห่งคอกคุวายแดง
มึงอะเซอร์ทุยพาวเดอร์ มึงนั่นแหละ
ไม่ทำเฮียอะไรปัญญาอ่อนไปวันๆ
ไม่ทำเฮียอะไรแล้วเรื่องของกูไหมกูเป็นปัญญาอ่อนมันนับงา
ลุงเอรี่โพสพี่โกคือจะสื่อในในว่าพี่โกโดนของลุงเอลาติดใจกว่าของพี่เป็ดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ได้สื่อในในอย่างนั้นนะครับนะครับ
รีบมาทำไมกูกำลังนอนรูดขลุ่ยมันมันเลยมุงขึ้นมาน้ำขลุ่ยจะไหลอยู่แล้ว
รูดขุยพ่อมึงเถอะไอ้จังไร
ไม่ค่อยเต็มไออ้วน
มึงอะไม่เต็มอยู่นานเลยกูเต็มตลอดไอ้เหี้ย
พี่ลืมเติมสายฟ้าบนหน้าผากเปล่า
สายฟ้าฟาดมาผิด ฟาดออกข้าง
เขามีแต่นายจันหนวดเยลแต่ไอ้นี่นายเอคางเบี้ยวกูจะบ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทรงแหกหีควาย
ส่งผมพ่อมึงอะชื่อทรงจังไรขนาดนั้นมีแต่พวกมึงเนี่ยนะคิดได้อะไรจังไรจังไรอย่างเงี้ย
แฮร์รี่พอตแตกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแสกกลางไม่ลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเดี๋ยวโดนแสกหน้า
เรียบร้อยแฮร์รี่พอแตกนะครับ เรียบร้อยแล้วอีเหี้ยล่มจมเลยแฮร์รี่พอแตกบอกพี่ซีเค
ขนาดแสกกลางยังโดนเทปัดเปผมจะเหลืออะไร
เฮ้ย งุยงือ
หัวขาวนั่นรังแคหรือสังคังครับ
อ่าอ่าอันนี้เป็นเป็นกาวนะครับเคยติดกาวนะครับไม่ได้สังคังขึ้นนะครับสังคังบ้านขึ้นหัวนะครับ
เฮ้ยนี่มันแฮ รีแม็กซ์ไวเฮ้ยเฮ้ยนี่ใครอะ
เฮ้ย แฮร์รี่แฮร์รี่เอง
กีบิดี้ทอยเลตดีบิดี้ทอยเลตกีบิดี้ทอยเลตสกีบิดี้ทอยเลตสกีบิดี้ทอยเลตสกีบิดี้ขอเสนอคอนเทนต์ครับหนวดม้าโชว์หน้าสอนอาสาลายาโอนห้าสิบ
ครับ เดี๋ยวแกะโลโก้น้ำก่อนเผื่อต่อไปนะอนาคตน้ำสปอนเข้า
ลังเอครับที่ศาลายาหิมะตกหรอครับเต็มหัวลุงเลยมิวสิก
ครับ อ่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หิมะนะครับน้องอันนี้ไม่ใช่หิมะนะครับไม่ใช่หิมะนะ
วันนี้คอสเป็นแฮร์รี่อมขี่ในปากเหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฮร์รี่คางแยกทรงแสบอีหาย
ให้พ่อมึงเทเลี้ยวขี้ในปากไอ้เหี้ย กูแบนมึงเนี่ยกูไม่ชอบเนี่ยบูลลี่เกินเนี่ย
วันนี้ก็จะไม่เอาข้าวมากินพร้อมหน้าพร้อมตากันใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่รักช่องแชทแล้วไง
อืม พอกูไม่เอาข้าวมากินพร้อมหน้าพร้อมตาบอกไม่รักไม่เหมือนเดิม
ปกติอยู่บ้านกริฟฟินดอร์หรือแอนฟิลด์ครับ
อยู่แอนฟิลด์ครับแต่ตอนนี้แอนฟิลด์เราแตกครับถ้าคืนนี้แพ้อีกนะไส้กรอกนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้า
เมื่อก่อนผมเรียกว่าทรงแหกยีควายครับ
ลิเวอร์พูลเสือกทะลึ่งแพ้แฟรงก์เฟิร์ตอีกกูเอาไส้กรอกห้อยทั้งตัวเอาไม่เอาไปซื้อไส้กรอกในเซเว่น
กินผงชูรสเยอะหรอครับลุงผมตรงกลางหายไปไหน
เออไม่ใช่ผมชูรสเยอะนะครับผมแฮร์รี่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
พ่อเธอเป็นคนยโส
อ่าอ่าลุงเอไม่ใช่ลูกน้ำหม่ำนะครับน้อง
แฮร์รี่พอตเตอร์ใส่แว่นด้วยหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุช
แฮร์รี่บ้านพ่อมึงไม่ใส่แว่นหรอมึงดูภาคไหนมาน้องมึงถามกูแฮร์รี่พอตเตอร์ใส่แว่นด้วยเหรอจริงจัง
มึงไม่ลงทุนแทนที่จะกรีดแผลรูปสายไฟหรือให้ฟ้าผ่าไอ้เฮอนี้แผลย้ายอยู่ที่คางแทนหน้าผาก
ตายโหงพอดีกูทำเฮี้ยอะไรต้องลงทุนขนาดนั้น
ลุงเอทำโครงการโดเนทคนละครึ่งได้ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมห่อหมกปลาแล้วเซาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมต้มยำหมาในปาก
ครับ อืม ให้กูทำเหาะโดนอีกคนละครึ่ง
ลงทุนมากครับแต่งเป็นแฮร์รี่พุตซี่แฮชแท็กเปิดค่าการมองเห็นแฮชแท็กครีเอเตอร์มือใหม่แฮชแท็กพ่อมึงตายไอเอหัวคู่เหวยซัสดอ
มึงจะแฮชแท็กหาพ่อมึงเถอะเคคือมือใหม่กูเป็นเฮียอะไรกันช่องแฮชแท็กครีเอเตอร์มือใหม่เนี่ย
แต่งแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ได้โกแก่เฉย
มึงอะโกแก่กูไม่ได้แต่งเป็นโกแก่
นักเรียนทุกคนครับปิดเทอมแล้วครูมีการบ้านนับเม็ดข้าวสารหนึ่งกระสอบนะครับนักเรียน
ปัญญาอ่อนนี้ประสาทแดกตั้งแต่ต้นไรเลยนับเม็ดข้าวสารโรงเรียนมึงว่างขนาดนั้นหน่อยเฮียไปนั่งนับเม็ดข้าวสารมึงศาสตร์ไหนมึงเนี่ยให้การบ้านนับเม็ดข้าวสารเนี่ย
ไหวแล้วครอบครัวผมกดดันมากขอได้ไหมครับ ผิดหวังกับลุงเอวะวิธีแลกลิ้นกับยายนุชอะอย่าทำเป็นเมอนกกูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้กระบือชนน้ำจืดชนเขื่อน
เมินพ่อมึงเถอะ ไอ้เหี้ยมึงนั่นแหละกระบือน้ำจืดไอ้สัส
เอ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 
ครับ อืมไอ้เหี้ยนี่ก็โดนอีกไม่รู้จะดูเหี้ยอะไร
คอสแฮร์รี่ได้พันพลุแตก ถ้าลุงเออยากทำบุญไม่ต้องไปวัดนะครับแค่ลุงยกมือสุดแขนก็ว่าทำบุญแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ปล่อยเต่า มึงมาไลฟ์ทุกวันแบบนี้กูจะมีเงินเก็บไว้โดเนทคุณมึงงานบิดครับไม่ว่าความรักครั้งเก่าของผมก็เหมือนตามิด
ทำไมอ่ะ
ตายโหงไปแล้ว
พ่อมึงเถอะอี
ลุงไปโผล่ในดงเศรษฐีในงานบิดครับได้ไงครับ
มึงไม่รู้เหรอกูอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปก็ได้
ทรงนี้ใช้ไดหรือหมาเลีย
น้องไอ้พ่อมึงเถอะทรงผมพ่อมึงให้หมาเลียให้ความ
ลุงเอคะคำถามสาระนะคะ
ครับ
ลุงลองคิดตามนะมีคนโดบอกให้ยัดหมูยอห้าสิบหกลุงเลยนอนคิดขึ้นใจลองจริงไหม
อ่า กูเคยคิดว่ามันยัดได้จริงไหมกูกลัวหักในลุงเอกลัวว่ามันมันนิ่มไงน้องถ้ามันหักในแล้วใครจะเอาออกนึกออกไหมกูคิดอย่างนี้เอ๊ะถ้าหักในใครจะเอาออกมันเกิดคำถามนี้ขึ้นมาพังพูมาอยู่ในใจ
แฮร์รี่เมา แฮร์
ลุงเอก็เลยเบรกไว้ก่อน
ถามในโปสเตอร์งานผมเห็นมีแต่ผู้บริหารเขาคิดอะไรถึงชวนผู้ป่วยอย่างลุงไปครับ
ครับ อ่า ผู้ป่วยพ่อมึงเถอะผู้ป่วยมีแต่ผู้บริหารคิดยังไงเชิญผู้ป่วยมึงเรียกกูผู้ป่วยเดี๋ยวมึงโดน
ลุงเอครับวันไหนที่ลุงท้อลุงก้มมองที่คีย์บอร์ดนะครับโง่นักเอาสองแปะไม่มีใครรักมุงหลอกไอตาตุมหมา
ครับ จะเจออยู่ อืม อืม อืม
ลุงเอครับลุงเอครับผักอะไรคุยไม่หยุดครับ
ผักผักอะไรวะ
เฉลยข้าวพูด
อ่าผัก
เดนนี่คือเหมือนเหมือนกับการขนส่งเนื้อวากิวเปล่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนื้อวัว
ผักอะไรคุยไม่หยุด ผักอะไรคุยไม่หยุดนะครับติ๊กกะตอกกะติ๊กกะตอกข้าพูดนะครับ
ไลโอไม่เข้าหรอครับหัวถึงล้านขนาดนี้
นะฮะไลไลโอยังไม่เข้าไลโอยังไม่เข้าครับ
แฮร์รี่คางลูกสูบโรตารี่
มึงนั่นแหละคางลูกสูบโรตารี่ไอ้เหี้ยพ่อ คางลูกสูบ
บนหัวนั้นรังนกเอี้ยงเหรอครับลุงเอนิดนึง
ไอ้สัตว์ มึงเชื่อไหมก่อนที่กูจะมา stream นะกูไม่เคยคิดว่าตัวเองมีปมนะจนเจอพวกมึงนี่แหละใช้ชีวิตมาสามสิบปีกูไม่เคยคิดว่าคางตัวเองเป็นปมจนเจอพวกมึงอ่ะจนกูอยากจะไปทำฉีดฟิลเลอร์ให้คางมันแหลมอ่ะมึงเชื่อไหมไอ้นี่กูพูดเรื่องจริงนะฝรั่งเขาคางแยกอย่างเงี้ยเขาหล่อจะตาย
ควาย หรือกระบือลิงอีกชื่อควายอะ เอเชีย เบียเอ ควาย
มึงเอาจนกูมีปมอ่ะมึงเอาจนเป็นปมชีวิตกูให้ได้อ่ะจนกระทั่งเวลากูแปรงฟันหรือล้างหน้ากูแอบขำคางตัวเองก็มีเออมันก็แยกเหมือนที่เขาว่าจริงๆว่ะดากชินจังว่ะเออแล้วกูก็นึกถึงดากชินจังบางครั้งเออแม่งไอสัตว์มันดากชินจังเหมือนกันนี่หว่า
แสง อัสคาบันไปไอชาติหมา ลุงครับผมอยากสารภาพผิดผมแอบรักกับตามิดครับเราเป็นชูชายกันครับ
ครับ อืมนั่นนะ <laughs>
ยกโทษให้ด้วยครับ
แม่กูอันนี้
แฮร์รี่พ่อตู้
อืมแฮร์รี่พ่อตู้
ลุงเอกินน้ำหน่อยครับผมหิวน้ำ
ทำอะไรก่อน เห็นไหมหิวน้ำกูเดือดร้อนอ่ะมันหิวปากกูเดือดร้อนเห็นไหมล่ะนี่แหละคนดู
ดื่มจีบีไปเลียโอตุสซะ แฮร์รี่อมเบตาดีน
โอ้โห แฮร์รี่บ้านพ่อมึงอมเมตาดีนน้อง
ลุงเอครับการที่ลุงเล่นแบล็กมิดวูคองคือจะสื่อว่าตามิดเป็นลิงตัวสีดำเหรอครับ
ครับ อ่า อ่าลุง อ่าลุงเอไม่เคยสื่ออะไรนะครับมีแต่พวกมึงสื่ออยู่ฝั่งเดียวเนาะ
ถ้าลิเวอร์พูลแพ้อีกเอาไส้กรอกห้าสิบแปดยัดรู Never Walk Alone เอาไม่เอา
รูพ่อมึงเถอะรูเยเวอร์วอล์กอลูนรูเฮียอะไรรูเนเวอร์วอล์กอลูน
ไม่รู้จะโดนอะไรให้ขำแล้วว่าหัวเราะให้หน่อยดีเผื่อ moment lung A จะตัดไปลงบ้าง ดื่มน้ำดื่มอีกเอาหมดขวด
ให้พ่อมึงดื่ม นะยี่สิบบาทให้กูแดกแต่น้ำ
สวัสดีคัดนี้พีมอสนาครับมาซิงเอซองกันโอเย่ชานตองทุกคู่หวยกระดกกระดกกระดกเอาเอาพี่มอสยังไม่ออกเมตาเมื่อวานซอรี่
ขอบคุณมากครับพี่มอ
หน้าแบบนี้ทรงผมแบบนี้ใส่แว่นแบบนี้เลียเป็นไหมคะหมายถึงเลียจักกะแร
ลอง ได้หมด
มีแต่แฮร์รี่ขี่ไม้กวาดไออวบนี่หัวไม้กวาด
มึงเลยแฮร์รี่หัวไม่กวาดนี่นี่นี่อะนี่อะไร
แฮร์รี่พม่าภาคคางอาถรรพ์
มึงนั่นแหละแฮร์รี่พม่าไอ้เหี้ยวิงการเดียนลาเวียซ่า จงโดเนทให้ข้า
น่าเกลียดไหมน้อง
ไม่ไม่ได้กินครับ
กรูบอกเลยน่าเกลียดชิบหายเอ
เออกูกูลุงเอไม่ได้กินครับลุงเอไม่ได้เอาข้าวมากินครับ
ลุงช่วยทำแบบในหนังได้ไหมครับที่เอาไม้กายสิทธิ์เสียบรูโบงแล้วร่ายคาถาใส่หัวพ่อเมือง
แบบไหนอ่ะ หัวพ่อมึงเถอะมันมีเหรอไอ้เหี้ยฉากนั้นน่ะไล่คาถาในรูโบงมันมีเหรอน้องมันมีแต่ในธรรมคบันหรือเปล่า
ถ้าลิเวอร์พูลแพ้ไอเอแก้ผ้าวิ่งออกบ้าน
ให้พ่อมึงทำ
ไอพวกด่าแมนยูกับลิเวอร์พูลประเทศไทยยิงมาหมดแล้ว
มึงก็นักเลงจริงๆมึงเนี่ยพ่อเสือใหญ่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
แม่งยิงก็ไม่หมด feel แรปเปอร์อ่ะกูเวลากูฟังแรปเปอร์กูนึกว่าฟังสงหนังสงครามอะน้อง
ไลฟ์ลุงก้าจะเสียบวานอนถึงบอสจะบงใหญ่แต่เอพร้อมยัดสุดลำเสมอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครีเอเตอร์เมลบอ่านนะยาวเมลบอ่าน
เดี๋ยวกูจะ เอาลูกเกี้ยงไปรัดบ้าบ้านมึง ลูกปืนกูมีปีกว้าวเหี้ยจินตนาการล้ำเลิศ คนเป็นแรปเปอร์เหี้ยจินตนาการต้องล้ำเลิศด้วยนะน้องลุงเอก็เลยชอบฟังเพลงแรปนะครับ
ลี
feel เหมือนกูอยู่สงครามโลกเลยนะตามอ่ะ
ผมเป็นเกย์ครับต้องการควยยัดรูบงสุดๆถ้าเป็นคองโกจะพิจารณาเป็นพิเศษสนใจลุงเอครับโดนด่าพ่อแม่โกรธไหมครับ
อย่าจังไรเธอ ไอเด็กจังไร ไม่โกรธครับ
ดีแล้วครับไอมิดตาย
พ่อมึงไอ้เหี้ยเด็กจังไรเด็กเปรตไอ้สัส
ตอนคุยอย่างกับผัดเผ็ดตอนเย็ดอย่างกับผัดผัก จีอะไรลุงเอชอบที่สุดติ๊กตอกติ๊กตอกคุยทอกเฉลย G I B J I B A เองไม่น่าลุกนะมีเด็กมาถามว่าวิธีแลกลิ้นกับแม่
ไอ้เหี้ยตอนคุยอย่างกับผัดเป็ดตอนจิ้มอย่างกับผัดผักไอ้เหี้ย
ขอไปเถอะ
เอามาของเอามาบอกเขาดื่นหมดเลยอะ
ลุงเอขออแล้วผักอะไรโดนใบแดงติ๊กตอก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 เฉลยเข้าพรวด
ผักอะไรวะโดนใบแดง อ่ามีผักอะไรพูดไม่หยุดนะครับข้าวพูดนะครับ
ลุงเอครับครับรถอะไรจริงจังไม่ตลกครับ
นะครับผักอะไรโดนใบแดงนะครับผักข้าวโพดนะครับข้าวโพดข้าวโพดนี่ครับผักอะไรบุเรียผักข้าวโพดนี่ครับ
เฉลยอย่าฮาฮาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูเตือนใหญ่ถ้าลุงจะไปทำบุญลุงไม่ต้องไปวัดก็ได้นะครับลุงยิ้มแล้วยกมือไว้ดูครับ
ทำไมอ่ะ
ไหว้พระสามสิบสององค์ผมขอตั้งชื่อฉากนี้ว่าแฮร์รี่พอตเปรี้ยวกับกระเจียวที่หายไปลุงเคยนึกคึ้มใจเอ๊ะเอ๋ช่วงนี้ฝนไม่ตกลุงเลยเอาหัวควยฉีดน้ำขึ้นข้างบนหัวตัวเองไหม
ให้พ่อมึงทำเถอะจังไรขนาดนั้นน่ะ
ลุงเอครับยินดีกับผมหน่อยผมติดมอที่อยากได้แล้วขอบคุณครับไอแยก
ครับ มออะไรวะ เออไอสัตว์สมควรให้อี
ถ้าอีกสิบปีข้างหน้าผ่านกฎหมายซอยท่อรถเสรีลุงเอจะฉลองไหมครับ
เดี๋ยวนะกูไปกดดันการซอยท่อรถเสรีตอนไหนเดี๋ยวนะ
ชอบมากออฟหวอดสู่วัดเส้าหลินค่ะ
กฎหมายเฮียอะไรของมึงถอยรถ
ไม่เกี่ยวที่อะไรเลยค่ะแต่ชอบค่ะ
ซอยท่อรถเสรีเนี่ยกฎหมายเฮียอะไรของมึงเนี่ยฉลองทำอะไรกฎหมายผ่านซอยท่อรถเสรีกูอยากรู้ก่อนใครคนเสนอเนี่ย
สวัสดีแฮร์รี่พอตด้วงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฮร์รี่พอตเตอร์มือใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมูเปิดค่าการมองฮีเครื่องหมายสี่
ไม่ใช่ก ไม่ใช่กูนะกฎหมายซอยท่อรถเสรีอีฮี
เอเชื่อไหมครับผมมีพลังพิเศษวอบได้ผมเกือบตกเครื่องบินแต่ผมดันคิดได้ใช้พลังขึ้นเครื่องได้ทัน
ครับ จริงเหรอ โอ้โหเก่งจังวะไอ้เหี้ยมึงเก่งจังวะ
สวัสดีครับลุงเอผมดูลุงครั้งแรกสมคำล่ำร่ำเลือหมายถึงฟันเหลือสมคำร่ำลือ
สวัสดีครับ <laughs> นี่ขนาดใช้ฟิลเตอร์แล้วนะกล้องแสงสว่างแล้วเนาะ
สุดยอดเลยค่ะมีเปิดให้
ค่ะ
donate ในงานด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอดเข้าเขาโผล่
ใช่ ใช่มึงอะยอดเข้าเขาโผล่อี
เอขา
ขา
ผมลุงใช้อะไรตัดคะถ้าใช้ไก่กรูมมิ่งหนูขอไม่ซื้อแล้วนะคะแหว่งยังกะหนูแท้ไอห้า
หนูมึงไงเฮ้ยเฮีย
ควาย
มึงอะควาย
หรือกระบือมีอีกชื่อควายบ้านหรือควายเอเชีย
อ้าว อ๋อ อ๋อ
เอเชียเชียเอ
มึงไอ้เชี่ยไอ้เหี้ย
ควาย นายชื่อแฮร์รี่หรออย่าบอกนะว่านายก็มีไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น ไอหน้ารูฮีปลาไหลลุงเอครับสอนทำปลากระป๋องจากขนฮมอยลุงหน่อยครับอีกอีก อยากเย็ดฮีครีเอเตอร์มือใหม่สาวสาวว่าแฮชแท็กเปิดค่าการมองเห็นแฮชแท็กโดเนทสร้างรายได้แฮชแท็กครีเอเตอร์คู่เหวยแหว่งแฮชแท็กงนงนงน
จังมา ไม่ต้องเปิดค่าหรอกไอ้เหี้ยเปิดกูเนี่ยเอาไหม เออเปิดค่าการมองเห็นไม่ต้องเดี๋ยวสักพักกูจะเปิด
ผมแซกกลาง ทางสองแฉกโอ
มองเห็นนี่แหละเออนั่งเปิดค่ากันนักไม่ไม่สุดเท่ากูเปิด
กามาแล้วค่ะวันนี้วันเกิดหนูค่ะอวยพรหนูหน่อยค่ะชื่อกาค่ะ
ออก Happy Birthday น้องกาด้วยนะครับ
กระโดดเตะปากฟอมือค่ะ
กระโดดเตะหน้าปากพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
ขอขาหน้าหน่อยครับ
อืมขาหน้าอืม
งานบิดครับมีแต่ผู้บริหารรายใหญ่ วี เอส ผู้จำหน่ายรายใหญ่ใช่ไหมครับลุงโคตรสุดเลยว่ะ
มึงเลยผู้จำหน่ายรายใหญ่ มึงไงจะผู้จำหน่ายรายใหญ่
หน้าแบบนี้ทรงผมแบบนี้แผลเป็นรูปหัวควยแบบนี้มันแฮร์รี่แฮร์รี่แฮร์รี่
ไหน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  มึงดูที่ไหนน้อง
แม็กไกเวอร์
ไม่มีครับดูที่ไหนมานะ
ลุงเอครับผมมีไรจะบอกผมอยากจุ๊บลุงเอมานานแล้วครับแต่ลุงเอคางแยกผมเลยไม่อยากจุ๊บครับ
อ่าก็ไม่ต้องทุบกูไอ้เหี้ยกูไม่ได้พิศวาสมึงเข้าหน้านะน้อง
อื้อหือเป็นลำเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมห่อหมกกวกป้าโผล่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดื่มจีบีดแล้วควายแข็งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอะเอ้ยหวางเจี๊ยบ
อ่า ไม่ใช่นะครับน้องอันนี้ไม่มีคุณสมบัตินี้นะครับแข็งไม่มี
แฮร์รี่นี่ตายทั้งพ่อทั้งแม่นะคือลุงจะสื่อว่าตามิตรยายนุชไม่รอดปะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮอกวอตส์วิทยาเขตอุบล
มึง
ลุงเอหนูได้ยินคางลุงคุยกันว่าเฮ้กะจะไปไม่รักกันเลยหรอ
<laughs>
ลุงลองเสกคาถาให้หมาในปากลุงให้มันสงบหน่อยครับดูจัดเลย
เฮ้ กะจะไม่เวลากันเลยเนาะ ฉันเนาะใช้ชีวิตส่วนสิ่งส่วนสี่ไม้
ลุงเอครับลุงรู้ไหมครับว่าเยื่อบุข้างแก้มเป็นเนื้อเยื่อแบบเดียวกับเนื้อเยื่อในช่องคลอด
เฮ้ วิเหมือนอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์ ดูทูจะแบนกูบอกวะ
ไลฟ์ลุนก้าจะเสียบวันนอนถึงบอสจะบงใหญ่แต่เอพร้อมยัดสุดลำเสมอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครีเอเตอร์เมอบานนะยาวเมอบาน
ไม่ใช่ครับ เกเตอร์อย่ามือบอลนะอย่ามือ
ลุงครับตอนลุงไปกลับญี่ปุ่นตอนนั่งเครื่องบินนี่คือเหมือนเหมือนกับขนส่งเนื้อวากิวเปล่าครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนื้อควาย
คนส่งเนื้อวากิวพ่อมึงเถอะมึงอะไรส่งส่งเนื้อวากิว
แห่งแฮร์รี่พอตเตอร์ ได้แฮร์รี่พอตด้วง
มึงไงแฮร์รี่พอตด้วง
แสนดีแล้วได้อะไรเขาเลือกคนถูกใจไม่ใช่คนดี
เฮ้ย
ปาขาปาขา
ขา
วันนี้วันเกิดหนูค่ะ
Happy Birthday นะครับมีความ
ขอดูคู่อวยหน่อยค่ะป๋าลุงเอขับบิลลี่บอกว่าอยากโดนลุงเอาแบบสดๆขอแค่ลุงยกหัวใจให้ก็พอ ฮัทท่าเอาไม้กายสิทธิ์ขึ้นมา แล้วเลียซะเลยเอาเลย ขมไหมล่ะ
ขมดีเฮียการมะยม
ใครถาม
เมื่อกี้เมื่อกี้โดเด็ดเมื่อกี้มันถามกูอ้าวน้องจ๋าใครถามมึงก็ฟังอยู่กับกูนี่แหละ
ผักอะไรกินแล้วบาปครับ
ผักอะไรวะ
ข้าวพระ
เขามีแต่ข้าวโพด
ยี่สิบหกนี้เจอกับสามประสานทีมหัวกรวยได้แค่เป็ดเปา
มึง ผักกินแล้วบาป ข้าวพระ
เปรี้ยว
สามปอพ่อมึงอะเป็ดเปาเปรี้ยวพ่อมึงเถอะ
พ่อเมืองตายหมายถึงในเรื่องครับพ่อแฮร์รี่ตายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิดนุช
อ๋อ โอ้พ่อแฮร์รี่พ่อแฮร์รี่ไม่รอดนะครับ
ลูกเอเอ้ยมีคนมาถามแม่ว่าวิธีแลกลิ้นกับแม่คืออะไรแต่แม่ก็ไม่รู้หรอกนะบอกบอกเขาไปเหอะขออนุญาตตัดคลิปที่บอกผลงานบอลไทยไม่ได้เรื่องไปลงกลุ่มสมาคมเพื่อสร้างดราม่านะครับ มึงไปเอาไม้มาแกว่งเล่นมึงไม่รู้หรอว่าไม้มุนก็มีพ่อมีแม่นาถ้ามีคนเอาพ่อมึงมาแกว่งเล่นมึงจะรู้สึกไง ผมหลักคนหนึ่งที่จะโหวตลุงเอเป็นนายกสมาคมควายแห่งประเทศไทยแฮร์รี่ตอนเด็กก็มีแฮร์รี่ตอนหนุ่มก็มีลุงดันแต่งแฮร์รี่วัยชราเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังฮอกวอตส์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฮร์รี่สอบตกรู้ไม่เชื่อ
กูก็ไม่เชื่อแม่งหรอกไอ้เหี้ย
น้าเอครับน้าเอครับผมมีเสื้อตัวหนึ่งอยากส่งให้ครับเป็นเสื้อลิเวอร์พูลปีลึกสกรีนรักไทยรักไทย
ครับ ครับ
love ทักษิณครับ
ไม่ไม่เอาครับถ้าว่าสกิลไทยรักไทยก็
ลุงยังรักตามิตรอยู่ไหมตลอดไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตามิตรเป็นคนยโสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสร้างศัตรูจากภาพนิ่ง
เออพวกมึงนี่แหละสร้างศัตรูจากภาพนิ่งไอ้เหี้ย
ลุงอเป็นคนประเทศอะไรครับ
อ่ะประเทศไทยครับ มึงถามทำไมเนี่ยมึงก็ดูกูอยู่เนี่ย
เมื่อวานวันเกิดเพื่อนผมชื่อเมฆ เอช บี ดี เพื่อนผมหน่อยครับลุงเพื่อนผมชายทั้งแท่งขอ เอช บี ดี แบบชายแท้ครับ
นี่เบอร์เดย์จะตัวเธออีดอกแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะรักษาเนื้อรักษาตัวเธออีเหี้ย
ทะเบียนคนละครึ่งยังครับครึ่งแรกเอเบอร์โมครึ่ง อ้าวล่ะครับโค้ดสำหรับค่ำคืนนี้ได้แก่แฮร์รี่คือมัดพอตเตอร์คือเม็ดเชิญเลือกสรรได้ตามอัธยาศัยครับ
ครับ น้องน้องแฮร์รี่คือมัดพอตเตอร์คือเม็ดพ่อมึงเธอ
ดูถูกยี่สิบบาทหรอดื่มน้ำให้หมดแล้วไปหยิบมาใหม่อย่าลืมเข้าห้องน้ำ
ร้อยสี่สิบ
อ่าเรื่องทรงผมหมาเรือ
ร้อยสี่สิบหมดขวดเอาไปหมดไม่หมดร้อยสี่สิบหมดขวดนะ
ลุงเคยคิดไหมว่าเราแต่งตัวเป็นแฮร์รี่แต่ไอจอนเรามันเท่าแฮกึนเลยถกคู่วยอยโชว์ความเซ็กซี่
แต่แฮร์รี่ไอช่อนทำให้กึน
ลุงเอครับเคยคิดไหมว่าเราเครียดแล้วนึกได้ว่ามีแอดนายอยู่เลยจับแอดนายปล้ำเลย
ครับ ไม่ไม่เคยคิดครับน้องไม่ไหวนะครับ
หนูสอบติดมอดังที่อังกฤษแล้วค่ะแต่มันเจ็บช่วงล่างยังไงไม่รู้ค่ะ
มออะไรวะ
มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์
อ่าเลยเจ็บช่วงล่างหน่อย
ยังเจเรียนเวทมนต์
ไอ้สัตว์ดูดีๆเหมือนเลย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไม่รู้ว่าลอสองถึงหนึ่งตอนนี้ยังทันไหมรักลุงนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยคมเฮ้ยเฮ้ยเจ็บอ่ะเฮ้ยอย่าล้อดี
ไอเจป้าเขาไม่จ่ายค่าเช่าแผงผมยึดปลาหมึกไปเลยนะถุงหนึ่ง
เดี๋ยวนะ มึงยึดปลาหมึกเหี้ยอะไรเนี่ยขึ้น
ที่ลุงจริงๆแล้วที่ลุงไปออกงานแบบนี้จริงๆเขาคือคุณชายเอที่มีอำนาจมากแต่ลุงแกล้งโง่เฉยๆ
อ่ะ
เงียบครั้งที่หนึ่งบาท
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เงียบครั้งที่สองบาท
ไม่ต้องบอกว่าเราเป็น
เงียน มีอะไรเผ็ดที่สุด
งี้อะไรอ่ะ
หมีคั่วกลิ้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ขำกูจับเยสโน
ฮ่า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 
ผมขับรถไปเจอป้ายห้ามกลับรถผมทิ้งรถเดินกลับบ้านเลยผมคนดีไหมคนไทยต้องเคารพกฎจราจรนะครับ
อ่าห้ามกลับรถนะครับ ขับรถไป
ไออกอ
ห้ามกลับรถโอ้ยประเทศไทยไปกันใหญ่แล้ว
อทอทอ่านนกทบเท่นหาบไหล
แม่งเอ้ยเดินกลับก็ได้วะไอ้เหี้ยอืมห้ามกลับรถอืม
อันที่ลุงใส่เสื้อดำคอสีแดงคือจะสื่อว่ารักเพื่อไทยตลอดไปใช่ไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถึงร้ายก็รามหากางเกงในขาเดฟมือสองสภาพพร้อมใช้งานครับ
อืมตลอดไป เกงในพ่อมึงเถอะเกงในขาเดฟใครก็จะทำมีเหี้ยเกงในขาเดฟเกงในขาพี่ตูนเนาะทงพี่ตูนเนี่ยขาเดฟอ่ะ
ลุงเอครับ มีคำถามค่ะข้าวอะไรเจ็บสุดตอบถูกโดห้าร้อยจริงจัง
ข้าวอะไร ข้าวอะไรเจ็บสุด
ผิด ข้าวไปเตะปากพ่องเมือง
ข้าวไปเตะปากพ่อมึงเถอะอี
ครับเพื่อนยืมตังไปยี่สิบยังไม่คืนบอกมันให้คืนหน่อยเพื่อนพี่ลุงเอครับเพื่อนผมมันบอกอยากดูหนังดักไมยมกผมเลยหันหลังแล้วถกกางเกงให้มันดูทำไมมันโกรธผมครับ
ไม่เด็กเป็ดเป็ดพ่อมึงโอนให้นะเด็กจังไร เออหนัง dark เออเฮ้ยอยากดูหนัง dark dark ว่ะหนัง dark หนัง dark หน่อยเอาไปหนัง
Happy birthday เพื่อนผมหน่อยครับชื่อไอเอพ่อใจไอชักเนื้อครับปุ๊บ
dark กูอีเหี้ย นี่แหละหนัง dark กู เอาไป dark พอไหมถ้าเปิดมา dark มากมีตุ่มด้วยเอาไม่เอา
ไอจ้าเดโดแงวมึงเป็นแฟนปลดภาษาอะไรวะอาร์เซนอลมีข่าวจะขายซาลีบ้าเขาจะซื้อสารีบุตรจากสำนักสงฆ์อินเดียมาแทน
ขายซาลิบ้าซาลิบุตรใจเนี่ย
ลุงเอครับอาหารญี่ปุ่นอะไรให้เราคิดทบทวนครับ
อ่านอะไรวะ
ทงคิดสิ
อ่าทงคิดสิ
อย่าเพิ่งโดกันหมดนะเก็บตังไว้สอนมันเล่นด้วยบอสตึงๆอีกหลายตัว
อ่านคิดทบทวนนะครับ จะไปอาหารญี่ปุ่นอะไรทำให้เราชอบคิดทบทวนทงคิดสิ
คนที่ดูถูกเหรียญครับนะมันเคยทำให้ผมได้จับเป็นล้านเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
พอดีขายบ้านขายรถไปบวชอยู่วัด
อืม
โอ้โหลุงเอ stream จน rich แล้วแต่ลุง rich อยู่แล้วนะ rich ตาหมูกลูกตามิด
ลิตอะไรอ่ะ อ่าลิตทุกคนไปฉี่แป๊บนึงที
เมื่อวานมีคนดังมาสองคนครับคนหนึ่งไอโชสปีดอีกคนไอโชสแตก
มึงไอโชสแต็กกูไอโชสเปรี้ยวอี
ไอ้พวกแชทพวกมึงอย่าดูถูกลุงเอนะไว้ลุงแกก็รวยเหมือนกันแค่พวกเขามีสติแต่ลุงไม่มีสติ
เออ เออนั่นแหละ
ลินปิงลอนดอน
มึงอะหลินปิงลอนดอง
สวัสดีรอนรอนวีสลีย์ส่วนฉันแฮร์รี่แฮร์รี่แม็กไกวอีอีเพื่อมาเรียเหวอไรเดเตอร์ลูกลูกลูกเก้าเก้าเก้ามีสี่สี่สี่โทษทีบีไฟออกฤทธิ์นึกนึกนักนักแงแง
เฮ้ย อืมนั่นนะเฮ้ยไอ้นี่โซดาป๊อป ไอ้เวิร์กชันเซ เซ วันนี้เกิดเกิดเซ ไอ้โซดาป๊อปไอ้เกดเกวโซดาป๊อป
ผมที่หารถขนของย้ายบ้านเมื่อวานสรุปว่าวันนี้เรียกลาล่ามูฟเอานะครับขอบใจจ้า
อ่า อ๋อเรียกลาล่ามูฟเอา
คุณหนูเอครับเรื่องจะให้ปล่อยเมกาโลดอนไปงานบิดครับที่ลุงจะปราบมันด้วยมือเดียว confirm นะครับ
ครับ น้องน้องมึงรั่วเลยไอ้เฮียปล่อยแมกกาเลนอนเข้างานแล้วกูจะปราบมือเดียวมึงดูเรื่องเฮียอะไรเยอะเนี่ยนะเนี่ยดูดูจนหลอนไอ้สัส
เอเอขอกำลังใจครับพรุ่งนี้ผมไปสอบปากคำ ผมแค่ไปบอกปลาเขาไม่สดเลยโดนข้อหาหมิ่นปลากระป๋อง
มินปลากระป๋องโอ้มึงเถอะคนเฮียอะไรมินปลากระป๋อง
ดื่มน้ำให้หมดอยากให้กูเห็นเหลือสักหยดและไปหยิบขวดใหม่รอด้วย
ไม่ไหวน้อง ไม่ไหวไม่ไหวได้ได้เกือบหมดไม่ไหวเดี๋ยวไปฉี่ก่อนน้องกูไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยไม่แดกแต่น้ำ
กูอยากขึ้นไปนั่งกระบองแบบหงอคงว่ะ
ทำไมอ่ะ
วชิหายกูจะเสียบให้มิดลำเลย
น้องมึงอย่าจังไรทีเหี้ย
ลุงเอครับผมเสนอคอนเทนต์ให้ลุงเอไปวางเหรียญบนรางรถไฟครับ
ครับ เออ หาแต่เรื่องให้กู
ที่บอกจุกจุกนี้ลุงเพิ่งสอดใส่กระบองหงอคง
อ่าลุงเอไม่ได้สอดใส่กระบองหงอคงมาครับไม่ได้จุกอย่างนั้นนะครับ
จังคัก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 
เดี๋ยวซ้อมซ้อมสเต็ปก่อนเดี๋ยวลืมเนาะ
นักเตะคนไหนหวงบอลดอกจัน
นักเตะหวงบอล
โคดี้กักบอล
งานกูว่าแล้ว
ขอกำลังใจหน่อยครับจะจบปโทแล้วอยากทำความฝันสูงสุดให้สำเร็จ
ทำอะไรวะ
ผมจะเพนโฮคาเงะ
ไปไส้เฮียเรียนปโทเพื่อเป็นโฮคาเงะเด็กเปรตห้าร้อยบอกว่าอะไรอ่ะ
ขออมแท่งอวกาศลุงหน่อยแล้วก็เลีย
แท่งอวกาศพ่อมึงเถอะเฮ้ยจังคัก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 มึงโหลตั้งห้าร้อยเลยเหรอจังคักเออตลกดีอะน้องจังคักจังคักอ่ะกูเต้นให้มึงหน่อยนึงก็ได้เต้นจังคัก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 
บอสตัวเหลืองปะทะควายฟันเหลือง
มึงอะควายฟันเหลืองจังคัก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 
ที่แต่งแฮร์รี่พอตเตอร์มาจะสื่อว่าอาชาอันโอชลอตนี้ปลุกเสกพิเศษจาก
ปลุกเสกพ่อมึงไงพ่อมึงปลุกเสกอาชาเถอะไอ้เหี้ย
ผมว่าลุงตีเลยครับตีเลย
ตีอะไรอ่ะ
หัวพ่อมึงอ่ะ
ตีหัวพ่อมึงเถอะ
จากไปลูกคางลุงเอมาชีวิตตอนนี้ดีมากเรื่องงานที่ธนาคารตอนนี้ตำรวจยังจับไม่ได้เลย
อ่านี่แหละที่พูดไปเนี่ยหาว่ากูสนับสนุนมึงอีกเนี่ยไอ้เหี้ย
ลุงเอครับนักร้องอะไรประตูไม่ดีครับ
นักร้องประตูไม่ดี
ติ๊กตอกติ๊กตอกพี่แอด
อ่านักร้องประตูไม่ดีเอ๊ะนะครับ
เอมึงมามัดมือชกกับกูไหม
มึงมาดิ
มึงวะ ขออย่างเดียวอย่ายกแขนกูจะอ้วก
น้อง มึงเนี่ยมึงไงไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ชวนคนข้างหลังลุงเล่นด้วยครับ
เฮ้ยมึงมาเล่นด้วยกันดินี่เขาชวนมึงอะ
รวมห้าร้อยแล้วนะเอกูบอกให้ตะโกนนอกหน้าต่างไม่เผื่อถามคนดูได้ไอ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว กูก็ไม่ได้ตั้งใจเล่นหรอกไอ้เหี้ย
เนี้ยพอเขาไม่จ้างก็
เอาตำรวจมาจับกูหน่อย
ไนตอนแรกอวยจังแล้วจะบอกจะแข่งกับกายงิด ลุงเอหน้าเหมือนชื่อวัดแถวบ้านผมเลยครับ รู้ไหมชื่ออะไร วัดควายทอง
มึงอะควายทองไอ้เหี้ย
หลังจากวันนี้ผมอาจไม่ได้มาดูแล้วนะครับ
เฮ้ยทำไมอะ
ไปเป็นลูกเรือครับในทะเลไม่มีสัญญาณมือถือ
จริงเหรอน้องไปเป็นลูกเรือแล้วเหรอดีใจด้วยนะครับ
ลุงครับถ้าวันอาทิตย์นี้บาซ่าแพ้แต่ผมไม่ซีเรียสมากผมขอเผาบ้านลุงได้ไหม
น้องน้องพูดไม่ได้ไอ้เหี้ย มึงแค่บอสตัวกระจิกหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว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 คุยก่อนกูอีกแล้วท่าไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว โอ้โห ถ้า มึงโดนมันได้
มุงกลิ้งออกวงดีวะไอ้คุวาย
มึง มึงจะ เพื่อ มึงจะ เอง
พรีเมียร์ลีกนัดที่แปดสนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลหนึ่งถึงสอง
มึงจะเอายังไงกับกู
แมนยูไนเต็ดแพ้บ้าน
เฮ้ย ไม่ไง สัตว์
เอโดเนทห้าร้อยบาทครับลุงสำถึงหัว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง ไอ้เหี้ย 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 ไอ้เหี้ย
มันควงรอแล้วยืนรอหาพ่อมุงหรอถามจริง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเป็ด
อาจจะยังนาอีกอีก
ไอ้เหี้ยนิดเดียวไอ้เหี้ย